ก็จะเริ่มออกดอก
อันนี้ก็จะ
อ่า
เริ่มใหญ่
เริ่มมาเริ่มมานี่เริ่มมาให้
อ่า
อืม
อ่า
อ่า
ถ้าลูกเม็ดมันยังดกเยอะอยู่มันก็ยังไม่ค่อยแตกยอดออกมา
อ่า
เลี้ยง
แต่
อืม
ลูกเก่า
เอ่อตอนช่วงก่อนหน้านะ ที่เหนือร้อนจะจัดร่วงหมดเลยนะ
อืม
อืม
ร่วงไอ้ดอกร่วงไปชุดหนึ่งนะ
ครับ
อ่าที่ร้อนจัดร่วงไปชุดหนึ่ง
อืม
พี่เดินไอ้ช้าๆแล้วก็ถือไปแบบนี้สักช็อตได้ไหม
อืม
เดินไปถึงตรงนู้นนะครึ่งหนึ่งเอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ไหม
อ่ะ
คนเล่นเคยเล่นกล้อง
เดี๋ยว
ไปดิ
ผมไม่เคยจับโทรศัพท์เล่น กลางกลางจะไม่จะไม่เป็น
อ่ะ เออเดี๋ยวถือไป พอได้ อ่าได้ได้ได้สองสองครึ่งนะสองห้าสิบอ่ะกดเลย แล้วก็บันทึกใหม่
การจะเห็นลุงไหมเนี่ยไม่ใช่
เอาช้าช้า ช้าช้าๆพี่ไปใกล้ๆพริกหน่อย โชว์โชว์ พูดมั่งก็ได้นะพี่ พูดมั่งก็ได้
คุยกันไป
อืมสวยมาก
คุยกับโทรศัพท์มันละ
นี่กระดกมาก
เออดอกมากว่า
เม็ดสวย
โอ้โหอาห้าอะไรก็ว่าไป
<laughs>
แหมพอเวลาไม่ให้ร้องอะร้องจัง
สวยมากเลยค่ะ ดกมาก ไม่มีแมลงรบกวนเลย เข้ามาดูสวนพริกกันนะคะ ด้านโน้นเป็นสมาชิกเก็บ อุ้ยดกค่ะดก ดกจังเลย
เอาตัดนะยังตัดยัง